สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ป้าแก้ว ยู เค ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวของน้อง เอ่อคนหนึ่งเข้ามา ขอความคิดเห็นจากสมาชิก เริ่มเลยนะคะ หนูอายุ ยี่สิบสาม ปี กำลังรอรับปริญญาอยู่ แล้วก็หนูมีแฟนเป็นคนฟินแลนด์ค่ะ เขาอายุ สามสิบสาม ปี เราเพิ่งคบหากันได้หนึ่งปี และตอนนี้เขาขอหนูแต่งงานค่ะ เขาบอกว่าจะให้ค่าสินสอด ห้าแสนบาท ป้าคิดว่ามันเยอะหรือเปล่า หรือว่าน้อยไปคะ เขาทำงานอยู่เมืองไทยค่ะ แต่เขาบอกว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว เขาจะพาหนูย้ายไปอยู่ที่ฟินแลนด์ เพราะว่าที่นู่นเขาสามารถที่จะหาเงินได้เยอะกว่าที่อยู่เมืองไทย ตอนนี้เขารอหนูตัดสินใจอยู่ค่ะ ถ้าหนูตกลง เราก็จะแต่งงานกัน หลังจากนั้นเราก็จะย้ายไปอยู่ฟินแลนด์เลย แต่จริงๆใจหนูน่ะ อยากจะช่วยพ่อแม่สร้างบ้านให้เสร็จก่อน ถึงจะตกลงแต่งงานกับเขา ป้าแก้วคิดว่าหนูจะตัดสินใจอย่างไรดีคะ หลังจากที่ป้าอ่านแล้วนะคะ ก็เลยแนะนำน้องไปว่า โอกาสที่เราจะเจอผู้ชายดีๆ และรักเรา และต้องการรับผิดชอบชีวิตเรา หาน้อย หาน้อยมาก หาได้ยากมากในสมัยทุกวันนี้ ส่วนมากจะฟันฟรี หรือไม่ก็คือรักจริงหวังแต่ง แต่ไม่มีค่าสินสอด เอ่อ ถ้าน้องปล่อยให้โอกาสเนี้ยผ่านเลยไป น้องจะไม่รู้เลยว่าวันข้างหน้าจะมีผู้ชายดีๆ เข้ามาในชีวิตเราอีกหรือเปล่า อ่า ส่วนเรื่องการสร้างบ้าน อีป้าแนะนำว่าถ้าเรามาอยู่ต่างประเทศ เราสามารถที่จะหางานทำได้ แล้วก็เก็บเงินตรงนั้นน่ะ เป็นกอบเป็นกำส่งให้พ่อแม่ มันก็เป็นอีกทางออกหนึ่ง อีกอย่างถ้าเราอยู่เมืองไทย มีงานทำ อ่า เงินเดือนก็คงไม่เยอะอะค่ะนะ มันก็คือเดือนชนเดือน ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะสามารถสร้างบ้านได้ อ่า ที่สำคัญก็คือน้องต้องปรึกษาพ่อแม่ว่าจะเอาอย่างไรกับชีวิตนะคะ พอตอบน้องไปแล้ว ป้าแก้วก็เลยขออนุญาต เอาเรื่องราวของน้องขึ้นโพสต์ และแชร์ขอความคิดเห็นจากสมาชิกท่านอื่น เพื่อจะได้ช่วยเป็นแนวทางให้น้องเอาไปประกอบการตัดสินใจ แต่ถึงว่าถึงแม้ว่าใครจะแนะนำยังไงก็ช่างสุดท้ายตัวน้องเองก็ต้องตัดสินใจเอง เพราะว่านี่คือชีวิตจริงของเรา ไม่มีตัวแสดงแทน ไม่สามารถเทคใหม่ เหมือนในหนังหรือในละครได้นะคะ อันนี้คือมีความสุขจริงๆ แล้วก็ทุกข์จริงๆ ดังนั้นตัดสินใจเองนะคะ ขอให้น้องโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
His condition, his treatment plan, and what.